บางคนอาจจะคิดว่าขี้เกียจเป็นนิสัยส่วนตัว เป็นความชอบ เป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่ในความจริงแล้ว ความขี้เกียจเป็นเหมือนสนิมที่ค่อยๆ กัดกินเหล็กทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งปล่อยไว้นาน ยิ่งทำให้ชีวิตเราหนักขึ้นเรื่อยๆ และวันหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันติดขัดไปหมด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า ความเพียรคือหนึ่งในเส้นทางไปสู่ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าเราไม่มีความเพียร ไม่มีความตั้งใจจริง ทุกอย่างก็หยุดอยู่ที่เดิม วันนี้ผมอยากชวนคุณมามองความขี้เกียจให้ชัดขึ้น และหาทางปลดล็อกมันอย่างถาวร ไม่ใช่แบบฮึดสองวันแล้วหมดแรง แต่เป็นการสร้างนิสัยใหม่ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต หนึ่ง เข้าใจรากของความขี้เกียจ ก่อนจะเลิกขี้เกียจได้ เราต้องเข้าใจว่ามันเกิดจากอะไร พระพุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งเกิดจากเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ความขี้เกียจก็เหมือนกัน มันเกิดจากหลายอย่าง เช่น กาย อ่อนเพลีย ขาดการดูแล ใจ หมดแรงบันดาลใจ เห็นทุกอย่างน่าเบื่อ ความคิด มองงานหรือสิ่งที่ต้องทำว่าใหญ่เกินไปจนไม่อยากเริ่ม บางครั้งเราขี้เกียจเพราะเรากดดันตัวเองเกินไป อยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เลยไม่กล้าเริ่มสักที พระพุทธองค์เคยตรัสเปรียบว่า เหมือนคนที่รอให้คลื่นในแม่น้ำหยุดนิ่งก่อนค่อยข้าม สุดท้ายก็ไม่มีวันได้ข้าม เพราะคลื่นย่อมมีเสมอ สอง เปลี่ยนจากต้องทำเป็นได้ทำ เวลาที่เราบอกตัวเองว่า เราต้องทำสิ่งนี้ ใจเราจะรู้สึกว่ากำลังถูกบังคับ แต่ถ้าเปลี่ยนคำพูดในใจเป็น เราได้ทำสิ่งนี้ น้ำเสียงภายในจะเปลี่ยนทันที เหมือนเราได้รับโอกาสมากกว่าถูกบังคับ เช่น แทนที่จะคิดว่าต้องไปทำงาน ลองคิดว่าเราได้ไปทำงาน ได้หาเงินเลี้ยงครอบครัว หรือได้ใช้ความสามารถ วิธีนี้ทำให้ใจเราเบาลง และพลังในการลงมือก็จะมากขึ้น พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย สุขภาพ หรือโอกาสในชีวิต ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราทำเป็นบุญ เป็นคุณค่า ความเพียรจะเกิดเองโดยไม่ต้องฝืนมาก สาม ทำให้ง่ายที่สุด แล้วค่อยเพิ่ม คนขี้เกียจมักแพ้ความใหญ่โตของงาน สมมุติอยากออกกำลังกาย แต่คิดว่าต้องวิ่ง ห้า กิโล ก็หมดแรงตั้งแต่ยังไม่ใส่รองเท้า ดังนั้นเราต้องหั่นงานให้เล็กลง อยากอ่านหนังสือ เริ่มจากวันละหนึ่งหน้า อยากทำความสะอาดบ้าน เริ่มจากเก็บของ ห้า นาที อยากทำสมาธิ เริ่มจากนั่งวันละสามนาที พระพุทธองค์ตรัสว่า บุคคลย่อมเต็มน้ำด้วยหยดน้ำทีละหยดฉันใด ความเพียรก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยฉันนั้น สิ่งเล็กๆจะรวมกันเป็นผมใหญ่ ถ้าเราทำสม่ำเสมอ สี่ ใช้หลักปัจจุบันขณะชนะความผัดวัน ความขี้เกียจชอบพาเราไปอยู่กับคำว่า เดี๋ยวก่อน แต่ในพระพุทธศาสนาสอนให้เราอยู่กับ เดี๋ยวนี้ ลองถามตัวเองง่ายๆว่า ฉันสามารถทำสิ่งนี้ได้ใน ห้า นาทีต่อจากนี้ไหม ถ้าคำตอบคือได้ ก็ลงมือเลย ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้า เหมือนการเดินทางไกล เราไม่ต้องเห็นเส้นทางทั้งหมด แค่ก้าวข้างหน้าเพียงก้าวเดียวก็ใกล้เป้าหมายขึ้น ห้า ตัดตัวดูดพลังออกจากชีวิต บางครั้งเราขี้เกียจเพราะเราถูกล้อมรอบด้วยสิ่งที่ดูดพลัง เช่น การเสพข่าวร้ายมากเกินไป การเลื่อนมือถือแบบไร้จุดหมาย การอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้าย ถ้าอยากมีพลังลงมือทำ ต้องลดสิ่งเหล่านี้ลง แล้วเพิ่มสิ่งที่เติมพลัง เช่น ฟังข้อธรรม ฟังเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือใช้เวลาอยู่กับคนที่ขยันและมีเป้าหมาย
หก ใช้ความตายเป็นครู ฟังดูอาจแรง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เรารู้ว่าเวลาในชีวิตมีจำกัด ลองถาม ถ้าพรุ่งนี้เราไม่ตื่นขึ้นมา เราอยากให้วันนี้เราใช้เวลาแบบไหน ถ้าชีวิตเหลืออีกแค่ปีเดียว เรายังจะนอนเล่นรอไปวันๆไหม การระลึกถึงความไม่เที่ยง จะทำให้เราอยากใช้แต่ละวันอย่างมีคุณค่า และความขี้เกียจก็จะค่อยๆลดลง เจ็ด ทำเพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่น บางทีการทำเพื่อตัวเองอาจไม่พอจะดึงเราออกจากเตียง แต่ถ้าเรามองว่าสิ่งที่เราทำมีผลต่อคนอื่น เช่น ครอบครัว คนที่เรารัก หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ใจเราจะมีแรงเพิ่มขึ้น พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเมตตา การทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ทำให้เรามีความสุขและมีกำลังใจเสมอ แปด สร้างสภาพแวดล้อมบังคับให้ขยัน ถ้าใจเรายังสู้ไม่ไหว ก็ใช้สิ่งรอบตัวช่วย เช่น ตั้งโต๊ะทำงานให้โล่งและน่านั่ง จัดบ้านให้ไม่มีสิ่งรบกวนสายตา ตั้งเวลาในโทรศัพท์ให้เตือนทำงานเป็นช่วงๆ นี่ไม่ใช่การพึ่งพาสิ่งภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างทางเดินที่ง่ายขึ้น เหมือนวางบันไดให้ปีนได้สะดวก เก้า ชมตัวเองเมื่อทำได้ อย่ารอให้ทำสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วค่อยชมตัวเอง เพราะสมองคนเราต้องการรางวัลเล็กๆ เพื่อสร้างแรงจูงใจ เช่น วันนี้ลุกไปซักผ้าได้ ก็ให้กำลังใจตัวเองว่า ดีมาก ในพระพุทธศาสนา การอนุโมทนา หรือการยินดีในความดีของตนเองและผู้อื่น เป็นการเพิ่มพลังบวกในใจ และทำให้เรามีแรงทำต่อ สิบ. ทำให้เป็นวิถีชีวิตไม่ใช่แค่ความฮึดชั่วคราว การเลิกขี้เกียจแบบถาวร ไม่ใช่เรื่องของแรงฮึดในคืนเดียว แต่เป็นเรื่องของการฝึกใจทุกวัน ให้ความเพียรกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา เหมือนการปลูกต้นไม้ ไม่ใช่รดน้ำวันเดียวแล้วจบ แต่ต้องรดน้ำทุกวัน ให้ปุ๋ยและดูแลจนรากมันแข็งแรง จากนั้นมันจะเติบโตเองโดยไม่ต้องฝืน ความขี้เกียจไม่ใช่ศัตรูที่ฆ่าไม่ตาย แต่เป็นเงาที่จะอยู่กับเราเสมอ ถ้าเรามีสติและรู้วิธีรับมือ เราก็สามารถเดินหน้าต่อได้ โดยไม่ปล่อยให้เงานั้นปิดบังเส้นทาง อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้มีแรงเต็มที่ จงเริ่มแม้จะมีแรงเพียงเล็กน้อย เพราะทุกการเริ่มคือการเปลี่ยนชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส ถ้าเราเพียรแม้เพียงเล็กน้อยทุกวัน วันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า ความขี้เกียจที่เคยครอบงำเรา มันเหลือเพียงอดีตเท่านั้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้คุณค่าความเพียรว่าเป็นเครื่องเผากิเลส ในพระพุทธศาสนา กิเลสคือสิ่งที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวเหมือนฝุ่นควันบังแสงตะวัน มันมีหลายรูปแบบ เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉา ความเกียจคร้าน ความประมาท สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่อยู่ในตำรา แต่เราสัมผัสมันได้ทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเพียรเปรียบเสมือนไฟที่ใช้เผาสิ่งเหล่านี้ให้หมดไป เพราะกิเลสไม่หายไปเอง มันต้องถูกกำจัดด้วยการลงมือปฏิบัติจริง การเพียรคือไม่ปล่อยให้ใจเราหมักหมมอยู่กับความขี้เกียจ ความฟุ้งซ่าน ความประมาท แต่ค่อยๆทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะเหนื่อย แม้จะช้า แม้ไม่มีใครเห็น การเพียรทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากตัวเรา
หัวใจสำคัญของความเพียร ถ้าจะพูดให้สั้นที่สุด ความเพียรในพุทธศาสนามีหัวใจอยู่สี่อย่าง ซึ่งพระพุทธองค์เรียกว่า สัมมัปปธาน หรือความเพียรชอบสี่ประการ เพียรละ เมื่อรู้ว่ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในใจ เช่นโกรธ เกียจคร้าน อยากเอาเปรียบ ต้องเพียรละทันที ไม่ปล่อยให้เติบโต เพียรป้องกัน ป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นตั้งแต่แรก เหมือนป้องกันไฟก่อนจะลาม เพียรสร้าง สร้างสิ่งดีให้เกิดขึ้น เช่นความเมตตา ความกรุณา ความซื่อสัตย์ เพียรรักษา เมื่อทำสิ่งดีได้แล้ว ต้องรักษาให้อยู่ ไม่ให้หลุดหายไปเพราะความเผลอ
ถ้าเปรียบเป็นบ้าน เพียรละเท่ากับกวาดฝุ่นออก เพียรป้องกัน เท่ากับปิดประตูไม่ให้ฝุ่นเข้า เพียรสร้าง เท่ากับจัดของให้สวยงาม เพียรรักษา เท่ากับดูแลให้บ้านสะอาดอยู่เสมอ เทคนิคการปฏิบัติความเพียรให้ได้ผล ความเพียรไม่ใช่แค่ตั้งใจ แต่ต้องมีวิธีที่ถูกต้องเพื่อให้ทำได้ต่อเนื่องและไม่หมดแรงเร็ว หนึ่ง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่าพยายามเผากิเลสกองใหญ่ในวันเดียว ให้เริ่มจากกิเลสเล็กๆก่อน เช่น ลดการบ่น ลดการนอนดึก ลดความผัดหวั่น สอง ใช้สติเป็นเพื่อน ทุกครั้งที่เราขี้เกียจให้รู้ตัวว่านี่คือความเกียจคร้าน ทุกครั้งที่เรากำลังจะโกรธให้รู้ว่านี่คือความโกรธ การรู้ทันคือขั้นแรกของการเผากิเลส เพราะถ้าไม่รู้ตัว เราจะปล่อยให้มันขี่หัวเราโดยไม่รู้ สาม ฝึกทำทันที พุทธศาสนาสอนว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความตาย เวลามีสิ่งดีๆที่ควรทำให้ทำทันที อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมแท้จริงจะเกิดจากการลงมือ สี่ ทำด้วยความเข้าใจไม่ใช่แค่ฝืน ความเพียรที่แท้ไม่ใช่บีบคั้นตัวเองจนเครียด แต่ทำเพราะเข้าใจว่าการทำสิ่งนี้จะพาเราไปพ้นทุกข์ เหมือนคนฝึกวิ่งเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะรู้ว่ามันทำให้แข็งแรง ห้า อยู่ใกล้คนเพียร ถ้าอยู่กับคนขี้เกียจ เราจะค่อยๆขี้เกียจตาม ถ้าอยู่กับคนขยันมีวินัย เราจะถูกพลังนั้นดึงให้ทำมากขึ้น บรรยายลักษณะของความเพียร พระพุทธองค์อธิบายว่า ความเพียรมีลักษณะเหมือนไฟที่คอยเผาสิ่งสกปรกในใจ ลักษณะสำคัญคือ มั่นคง เหมือนลมพัดไม่ล้มเสา ต่อเนื่องเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันจนเกิดรอย ไม่หวั่นไหว แม้จะมีอุปสรรคเหมือนเรือแล่นฝ่าคลื่น อ่อนโยนในใจแต่แข็งแรงในการกระทำ คือใจไม่แข็งกระด้างแต่ไม่ยอมแพ้สิ่งชั่ว ธรรมะที่ช่วยเสริมความเพียร มีธรรมะหลายข้อที่พระพุทธเจ้าสอนเพื่อให้เพียรได้ง่ายขึ้น ฉันทะ ความพอใจในสิ่งที่ทำ ถ้าทำด้วยความรัก ความเพียรจะไม่ฝืน วิริยะ ความพยายาม ความกล้าเผชิญ จิตตะ ใจจดจ่อ ไม่วอกแวก วิมังสา คอยพิจารณาว่าวิธีนี้ได้ผลไหม ต้องปรับอย่างไร นี่คืออิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนความเพียร ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เรื่องงานคนที่เพียรจะไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ใช้แรงวินัยทำทีละขั้น เรื่องสุขภาพ เพียรคือออกกำลังกายแม้วันที่ฝนตก แม้วันที่อารมณ์ไม่ดี เรื่องจิตใจ เพียรคือฝึกให้อภัย แม้ใจยังไม่อยาก เพราะรู้ว่าการโกรธเผาใจเราก่อนเผาคนอื่น พระพุทธเจ้าจึงให้คุณค่าของความเพียรว่าเป็นเครื่องเผากิเลส เพราะไม่มีอะไรจะล้างใจได้ดีไปกว่าการลงมือปฏิบัติจริง ความเพียรไม่ใช่ความเร่งรีบ แต่คือการก้าวต่อเนื่องไม่หยุดกลางทาง หัวใจของมันคือ รู้สิ่งที่ควรทำและทำมันด้วยใจที่มั่นคง พร้อมทั้งใช้สติคุมให้ถูกทาง สุดท้าย ความเพียรจะค่อยๆเผาความขี้เกียจ ความประมาท ความโกรธ ความหลง จนใจเราสะอาดเบาและเป็นอิสระ เหมือนฟืนที่ถูกเผาจนเหลือแต่เปลวไฟสว่างไสว ไม่เหลือควันมาบดบังแสงอีกต่อไป และถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านแห่งธรรม สวัสดีครับ